เผยเรนเดอร์ OPPO F สิบเก้า S สีทองสุดพรีเมียม อาจเปิดตัวสิ้นเดือนกันยายนนี้ ใช้ชิป Snapdragon หกหกสอง ให้จอ AMOLED มีชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับ OPPO F สิบเก้า S ว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นอัปเกรดเผยออกมาแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพเรนเดอร์ตัวเครื่องเผยออกมาแล้วครับ โดยมีตัวเครื่องสีใหม่ พรีเมียมกว่าเดิม ทั้งสีดำ Glowing Black และสีทอง Glowing Gold จากภาพ OPPO F สิบเก้า S ที่เผยมานี้ มีดีไซน์จอไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้า พร้อมฝาหลังผิวสัมผัสด้าน ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว โดยมีสเปคเบื้องต้นตามนี้ครับ มีหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี มีค่า refresh rate ระดับ หกสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon หกสอง บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย ColorOS สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้อง depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือใต้หน้าจอ มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์อีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังคาดอีกว่า OPPO F สิบเก้า S จะเปิดตัวสิ้นเดือนกันยายนนี้ครับ โดยมีราคาอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่น รูปี หรือประมาณ แปดพันหกร้อย ถึง เก้าพัน บาทครับ เอาละครับ ข้อมูลที่เผยมานี้จะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน เราคงต้องรอดูกันต่อไปอะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ